สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการปิดการแจ้งเตือนโพสต์ใน เอ่อ Facebook ของเรากันนะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราไปที่ส่วนของเอ่อโพสต์นะครับที่เราจะต้องการปิดการแจ้งเตือนนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นในส่วนของโพสต์ที่เป็นโพสต์นี้กันนะครับ หลังจากที่เราได้โพสต์แล้วขั้นตอนถัดไปไปที่ส่วนของจุดสามจุดกันได้เลยครับ ส่วนสามจุดนะครับ หลังจากที่เราเลือกส่วนของจุดสามจุดแล้วขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับที่เขียนว่าปิดการแจ้งเตือนเกี่ยวกับโพสต์นี้ กันได้เลยครับที่เป็นรูปกระดิ่งนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าโพสต์และก็จะทำการปิดการแจ้งเตือนในส่วนของโพสต์เอ่อเฉพาะเฉพาะโพสต์โพสต์นี้ของเรากันนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากที่เราปิดกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการเปิดกันนะครับ ก็ กลับมาที่ยังในส่วนของโพสต์เหมือนเดิมกันนะครับ หลังจากที่อยู่ในโพสต์เหมือนเดิมแล้วขั้นตอนถัดไปก็คลิกไปที่ส่วนของจุดสามจุดเหมือนเดิมกันนะครับ หลังจากที่คลิกส่วนของจุดสามจุดแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาตามรูปแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของเปิดการแจ้งเตือนสำหรับโพสต์นี้กันได้เลยนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าโพสต์ของเรากันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ คลิปแนะนำวิธีการ ปิดและเปิดการแจ้งเตือนโพสต์ใน Facebook ของเรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก เอ เอส ที อี ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการลบโพสต์ในส่วนของเอ่อ Facebook แบบถาวรกันนะครับ โดยไม่ต้องรอเอ่อให้ลบ สามสิบ วันกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการ ลบ Facebook แบบถาวรจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเข้ามาในส่วนของ Facebook กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของ Facebook กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราไปที่ส่วนของ จุดสามจุดนะครับในโพสต์นะครับที่เราจะต้องการลบกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกสองจุดสามจุดกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ pop-up นะครับแสดงขึ้นมา หลังจากที่ pop-up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าย้ายไปที่ถังขยะกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับแสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่า ย้ายกันได้เลยนะครับ ก็คลิกย้ายโลดครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะกลับมายังหน้า Facebook ของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามายังหน้า Facebook ของเราแล้วก็จะเห็นนะครับว่าก็จะไม่มีส่วนของโพสต์ที่เราได้ทำการลบออกไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของการ ลบอีกขั้นหนึ่งกันนะครับ หลังจากที่หลังจากนั้นนะครับก็ หลังจากที่เราลบไปแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวจะพาไปลบอีกที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรามาที่ที่ในส่วนของหน้า โปรไฟล์ของเรากันนะครับ ก็คลิกไปที่ส่วนของจุดสามจุดกันนะครับ บนหน้าโปรไฟล์ หลังจากที่เราคลิกไป จุดสามจุดแล้วนะครับ ก็เราจะเข้ามาส่วนของการตั้งค่าโปรไฟล์กันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราไปที่ส่วนของคลังกันได้เลยครับ หลังจากที่เราเข้ามาของคลังแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราไปที่ส่วนของ ถังขยะกันนะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่ส่วนของจุดสามจุดนะครับ ด้านหลังที่เราจะลบกันนะครับ หลังจากนั้นจะมีส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกลบกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกลบอีกรอบครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของ โพสต์นะครับของเรานะครับก็ได้ ลบออกแบบถาวรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปหน้าวิธีการลบโพสต์แบบ ถาวรนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ